สวัสดีครับ มาพบกับช่อง YouTube วัยรุ่นสร้างทาง 2021 ครับ เดี๋ยวมาดูการมิกหินนะครับ วิธีการมิกหินนะครับ โอ้ยพ่อลุงใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องรีบพ่อลุง ก็จะลำบากลำบากนิดนึงครับ กว่าจะได้ อาจจะสั่นหน่อยนะครับ นะครับ มาดูการมิกหิน รถน้ำไม่ได้ถ่ายนะครับ มัวแต่ขับรถ ถ่ายไม่ได้ ไม่ว่างถ่าย เว้ย มันอันตรายนะลูก อย่าทำอย่างนั้น นิสัยไม่ดีนะ ไม่เอานะอย่างเงี้ย ไม่เอานะ หักพวงเอ้ย เกือบไปครับ อันตรายนะครับ ทำอย่างเงี้ย ไม่ได้นะ อันตราย ใช่ไหมลูกพี่
ใช่แล้ว
คลิปรถจะมาเปล่าวะ ต้องเหยียบห่างๆครับ การมิกนะครับ พลิกไปแล้วก็พลิกมา พลิกไปแล้วพลิกมาครับ นี่ครับ คนขับ 10 ล้อครับ จะสบายอย่างนี้แหละครับ นี่ครับ มันจะสบายอย่างนี้ครับ
สบายครับ นอนฟังเพลงเลยครับ นี่ครับ เพลงสบายใจเลยครับ
เรามาดูสภาพรถบด เตรียมตัวจะออกงานครับ เตรียมตัวจะบดนะครับ มีไฟด้วย ไม่ธรรมดานะเนี่ย <laughs> ไม่ธรรมดาเว้ย
ไฟข้างเดียว
เรามาดูระบบรถบดมีอะไรบ้าง
ดูสภาพรถดิ โคตรเน่าเลย มีอะไรมั่ง
มีอะไรบ้าง อันนี้ตัวอะไร
ไม่รู้
ไหนสันสะเทือนอยู่ไหน
เนี่ย
อ๋อ สันสะเทือนอยู่นั่น ไม่ใช่กิ๊กกิ๊กครับมีเตะด้วยนะ บีบแตรโชว์หน่อยนี่ นี่ ดังเว้ย โอ้ ไม่ธรรมดา โอ้ย เจ็บเอว
ของจริงอ่ะ
ไดนาแพ็ค เขาเรียกว่าไดนาแพ็ค เอามาดูการบดกันบ้างครับ ได้ออกงานแล้วครับ โอ้ เฮ้ย โอ้ ตาย ตายแล้ว เกือบไป พ่อลุงครับ อายุมากแล้วครับ แต่ก็ยังทำงานสู้งานได้ครับ โอ้ย ฝุ่น ไปแล้วครับ ไปแบบต่อแถวอย่างนี้ครับ เสียงอาจจะดังหนวกหูหน่อยครับ นี่คือขั้นตอนของการทำถนน คนขับรถบดอาจจะร้อนหน่อยนะครับ เพราะไม่มีแอร์ แต่ต้องสู้นะครับ รถล้อยางก็ไม่มีแอร์นะ ต้องสู้เหมือนกันนะ นะพี่น้องนะ นี่ครับ รถเกรดครับ มีแอร์นะครับ แต่ว่าเหนื่อยกว่าเพื่อนนะครับ ไม่ค่อยได้หยุดนะ สามช่าหน่อยลูกพี่ ผมอยากขับอยู่นะครับ แต่ขับไม่เป็นครับ ขับยากจริงๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูลีลาในการขับรถเกรดของเขาหน่อยนะครับ ดูลีลาในการขับนะ เดี๋ยว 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 เปิดหน่อย เปิดสิเว้ย เปิด
คุณจะทำอะไร
จะขึ้นไปดูหน่อย
ทำอะไร
ขอขึ้นไปดูลีลากันครับ
คุณอย่ามัวเล่นนะ
เปิด เปิด
ไม่เปิด
เปิดก่อน
ยังไงก็ไม่เปิด
อ๋อ
200
เดี๋ยวให้เอ็มขวดหนึ่ง
จ่ายตังค์มา 200 ก่อน
เอ็มขวดหนึ่ง เปิดก่อน เปิดดิ มาดูลีลาในการขับ สายตาต้องไว มือต้องไว เอ้ย เย็นดีเว้ย น้ำพอวะ ได้อีกสามเที่ยวสี่เที่ยวมั้ง
อ๋อ
ครับ มือต้องไวนะครับ ตาต้องไว นี่มีสับสองด้วย สับอะไรวะ
สี่
อ๋อ สี่เหรอ นี่สบายกับเพื่อนครับ รถมีแอร์นะ สองคันนั้นไม่มีแอร์นะพี่น้องนะ ยังไม่ได้นะครับ ต้องปาดไปปาดมาให้เห็นหมด เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาชมกันคลิปต่อไปนะ พี่น้องนะ สวัสดีครับ